ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ BASEUS ยี่สิบ วัตต์ รุ่น เอ ซี สองศูนย์หนึ่ง ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก Type C ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สองจุดสองสอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ สูงสุด น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กรัม น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กรัม ตามที่ระบุ พอร์ต ยู เอส บี ซี พี ดี ชาร์จด่วน ปลั๊ก Type O ประเทศไทย ยี่สิบ วัตต์ รุ่น เอ ซี สองศูนย์หนึ่ง ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สองจุดสองสอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ ผ่านมาตรฐาน ชาร์จอะไรได้บ้าง ชาร์จ พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็ ห้า โวลต์ มาตรฐาน ที่ เก้า โวลต์ ทำได้สูงสุดกี่แอมป์ สองจุดสอง แอมป์ สองจุดสาม แอมป์ สามจุดหนึ่ง แอมป์ สามจุดสอง แอมป์ ชัตดาวน์ ทำงานได้สูงสุดที่ สามจุดหนึ่ง แอมป์ ไฟตกเหลือ แปดจุดแปด โวลต์ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า วัตต์ ที่ สิบสอง โวลต์ ทำได้สูงสุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดหก แอมป์ สองจุดเจ็ด แอมป์ สองจุดแปด แอมป์ สองจุดเก้า แอมป์ ชัตดาวน์ ทำงานได้สูงสุดที่ สิบหนึ่งจุดเจ็ดเก้า โวลต์ สองจุดเจ็ด แอมป์ สามสิบหนึ่งจุดเจ็ด วัตต์ ที่ ห้า โวลต์ ทำได้สูงสุดกี่แอมป์ สองจุดหก แอมป์ สี่จุดเก้า แอมป์ ห้า แอมป์ ชัตดาวน์ สี่จุดหก แอมป์ ทำงานได้ ที่ไฟ ห้า โวลต์ ทำได้สูงสุด สี่จุดหก แอมป์ ยี่สิบหนึ่งจุดสาม วัตต์ ที่กระแสสูงสุด สี่จุดหก แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ มิลลิโวลต์ ผมจะลดโหลดลงมาให้เหลือ ศูนย์ มิลลิแอมป์ ที่โหลด ศูนย์ มิลลิแอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่สูงสุดประมาณ หกสิบ มิลลิโวลต์ ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์เกือบดีมากครับ ลองชาร์จ Samsung เอ็ม สิบสี่ ห้า จี แบต หก แอมป์ ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดสามเจ็ด แอมป์ สิบสอง วัตต์ แสดงว่าตัวนี้น่าจะมี พี ดี ด้วย ลองชาร์จ Redmi ไนน์ ที แบต หก แอมป์ ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ไฟที่ สี่จุดเก้า โวลต์ หนึ่งจุดแปดแปด แอมป์ เก้าจุดสามสาม วัตต์ อันนี้ไม่สามารถชาร์จเร็วได้ ผ่านไป หนึ่ง นาที ยังได้ ห้า โวลต์เหมือนเดิม แสดงว่า Redmi ไนน์ ที แบต หก แอมป์ ไม่สามารถชาร์จเร็วด้วยหัวชาร์จรุ่นนี้ได้ครับ ผมจะทำการทดสอบที่ สิบหนึ่งจุดเก้า โวลต์ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์ ยี่สิบจุดหนึ่ง วัตต์ สาม ชั่วโมง ถ้าทนได้หัวชาร์จก็น่าจะทนทานครับ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ผ่านไป สี่ ชั่วโมง ยี่สิบจุดหนึ่งสอง วัตต์ เท่าเดิม อุณหภูมิที่เปลือกหัวชาร์จสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า องศาเซลเซียส ไฟบ้านทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดหรือยัง การวัดจะต้องวัดขณะที่หัวชาร์จยังสามารถชาร์จได้ และการวัดจะต้องวัดเป็นไฟ ดี ซี กระแสตรงเท่านั้น ถ้าวัดได้เกิน สิบ โวลต์ก็เริ่มอันตราย แต่ถ้าวัดได้ประมาณ หนึ่งร้อย โวลต์ ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งาน พร้อมดูดให้เสียชีวิตเมื่อองค์ประกอบครบ ศูนย์จุดเก้า โวลต์ ศูนย์จุดห้า โวลต์ แบบนี้ก็ยังไม่ได้ทะลุข้ามมาครับ ดูข้างใน ที่ฝาตรงนี้ยังมีกาวเหนียวๆติดอยู่เลยครับ หลังแกะซิลิโคนออกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แกะฉนวนที่กั้นฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งานออก ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไฟบ้าน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้ใช้งาน ไฟบ้านก็จะเข้าที่สองขั้วนี้ ไฟเข้าที่ขั้วนี้ผ่านฟิวส์จำกัดกระแส ส่วนขั้ว N ผ่าน เอ็น ที ซี ป้องกันแรงดันไฟกระโชก จากนั้นเข้าบิดไดโอด แปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง มาเก็บไว้ที่ C กองไฟเรียบ Primary ทั้งสองตัว ขั้วบวกของ C ก็จะมี L เป็นตัวคั่นไว้ ส่วนขั้วลบไม่มีต่อตรงๆ ตัวนี้เป็น C กองไฟเรียบ Auxiliary หรือกองไฟเรียบที่ขา หก วี ซี ซี Switching Chip ขา หนึ่ง และ สอง ช็อตติดกัน น่าจะเป็นขา ซี เอส หรือขา Current Sensing หรือขา Shutdown ขา สาม Feedback ขา สี่ น่าจะเป็น แซด ซี ดี ขา ห้า เป็น Ground ขา หก เป็น วี ซี ซี ขา เจ็ด เป็น Drain Start Up Resistor ก็จะมีอยู่ สอง ตัวต่ออนุกรมกัน ทำการป้อนไฟครั้งแรกให้ที่ขา หก วี ซี ซี ทำให้ Switching เกิดการทำงานในครั้งแรก ทำให้ขด Auxiliary สร้างความถี่ ไดโอดก็จะแปลงความถี่เป็นแรงดันไฟบวก ผ่าน R จำกัดกระแสเข้ามาเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ Auxiliary จากนั้นก็จะเข้ามาที่ขา หก วี ซี ซี เพื่อเป็นไฟเสริมให้ Switching ได้ทำงานอย่างสมบูรณ์ R สอง ตัวนี้เป็น R Voltage Sensing ทำหน้าที่แบ่งแรงดันเพื่อตั้งไฟให้ขา สี่ แซด ซี ดี C chip และ Zener Diode สอง ตัวนี้จะต่อขนานกันเข้าที่ขา สาม Feedback ส่วนปลายด้านก็ลง ground ขา สาม Feedback จะรับสัญญาณโดยตรงมาจากขา Collector ของ Opto ตัวนี้ก็จะทำการสร้างรหัส หนึ่ง กับ ศูนย์ หรือสัญญาณบวกลบ C ตัวนี้ต่อคร่อมอยู่ที่ขา ห้า หก เพื่อกรองความถี่สูง หรือกรองไฟเรียบให้ขา หก วี ซี ซี R สอง ตัวนี้เป็น R Current Sensing ทำหน้าที่ Shutdown จะต่อขนานกัน ต่อเข้าที่ขา หนึ่ง และ สอง Current Sensing วงจร Snubber จะมีทั้งหมด ห้า ตัวก็คือ หนึ่ง ไดโอด สอง C สาม R สี่ C ห้า R ทำหน้าที่ยุบไฟยอดแหลมที่ขา drain C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ใช้ C แบบปลอดภัยสูง Opto ทำหน้าที่เชื่อมโยงทางแสงระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน หม้อแปลงตัวนี้ใช้แบบความปลอดภัยสูง ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด สี่ ทางด้วยกันก็คือ หนึ่ง C ตำแหน่ง ซี วาย วัน สอง Opto สาม หม้อแปลง สี่ ช่องว่างระหว่าง ฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน ต่อไปฝั่ง Secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน กด Secondary ก็จะสร้างความถี่ Synchronous Rectifier Chip ขา หนึ่ง สอง น่าจะเป็น วี ซี ซี ขา สาม สี่ น่าจะเป็น Source ขา ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะเป็น Drain C chip ตัวนี้ต่อคร่อมอยู่ที่ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ ส่วน C และ R สอง ตัวนี้ต่ออนุกรมกัน ปลาย C ต่อเข้าที่ขา หนึ่ง สอง ปลาย R ต่อเข้าที่ ห้า หก เจ็ด แปด ขด Secondary ของหม้อแปลงก็จะสร้างความถี่ Synchronous Rectifier Chip ก็จะแปลงความถี่เป็นแรงดันไฟบวก เข้ามาเก็บประจุไว้ที่ C กรองไฟเรียบ Secondary ตัวนี้เป็น R load หรือ R discharge ให้กับ C กรองไฟเรียบ Secondary ไอ ซี คุมไฟเบอร์ สี่สามหนึ่ง ขา หนึ่ง Reference ขา สอง Cathode ขา สาม Anode MOSFET ขา หนึ่ง gate ขา สอง source ขา สาม Drain MOSFET อีกตัว ขา หนึ่ง สอง สาม source ขา สี่ gate ขา ห้า หก เจ็ด แปด Drain ยู เอส บี Charging Controller ขา หนึ่ง Opto ขา สอง ground ขา สาม ซี ซี วัน ขา สี่ ซี ซี ทู ขา ห้า สัญญาณต่อไฟจาก วี ซี ซี เข้าที่ V-bus ยู เอส บี ซี ขา หก วี ซี ซี C ตัวนี้ทำหน้าที่กรองไฟเรียบและกรองความถี่สูงให้ขา หก วี ซี ซี C และ R สองตัวนี้ต่ออนุกรมกัน ปลาย C ต่ออยู่ที่ขา หนึ่ง Reference ปลาย R ต่ออยู่ที่ขา สอง Cathode R สองตัวนี้ต่ออนุกรมกันทำหน้าที่แบ่งแรงดันหรือตั้งไฟให้ขา Anode ของ Opto C chip ตัวนี้ต่อเข้าอยู่ที่ R เพื่อลดไฟยอดแหลม R สองตัวนี้ทำหน้าที่แบ่งแรงดันหรือตั้งไฟให้ขา หนึ่ง Opto ไฟ วี ซี ซี ผ่าน R เจ็ดร้อยห้าสิบ โอห์ม เข้ามาเป็นไฟเลี้ยงให้ขา หก วี ซี ซี ไฟเข้า R สี่สิบเจ็ด เค มาเป็นไฟเลี้ยงให้ขา gate ของ MOSFET ยู เอส บี Charging Controller ก็จะปล่อยสัญญาณไฟออกที่ขา หนึ่ง Opto ไปที่ขา Reference ก็จะทำการต่อ ground เข้ามาที่ขาคาโทดของ Opto ทำให้ Opto เปล่งแสง ขา Collector ดึงสัญญาณไฟลง ground ทำให้ได้สัญญาณศูนย์ ถ้าไม่ต่อ ground มาที่ขาคาโทด ไดโอดก็จะไม่เปล่งแสง สัญญาณที่ขา collector ก็จะเป็นสัญญาณไฟหนึ่ง ขา ห้า ของ ยู เอส บี Charging Controller ก็จะทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณเข้าที่ขา gate ขา drain ก็จะดึงไฟที่ขา gate ตัวนี้ลง ground ทำให้หยุดการเชื่อมต่อไฟจาก วี ซี ซี ไปยัง V-bus ของ ยู เอส บี ซี ground V-bus ซี ซี วัน Data บวก Data ลบ V-bus ground ด้านล่าง ground V-bus ซี ซี ทู Data บวก Data ลบ V-bus ground ที่ขา Data บวก Data ลบด้านล่าง และ Data บวก Data ลบด้านบน ทั้งสี่ขานี้จะช็อตติดกัน ดังนั้นจึงไม่สามารถชาร์จ คิว ซี สองจุดศูนย์ และ คิว ซี สามจุดศูนย์ ได้ อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดด้านหลังบอร์ดก็คือ Snubber R ค่า หนึ่งร้อย โอห์ม Switching Chip แปดสิบเก้า องศาเซลเซียส Synchronous Rectifier Chip แปดสิบแปด องศาเซลเซียส หม้อแปลง แปดสิบหนึ่ง องศาเซลเซียส C กองไฟเรียบ primary ตัวที่หนึ่ง หกสิบ องศาเซลเซียส C กองไฟเรียบ primary ตัวที่สอง เจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส C กองไฟเรียบ secondary หกสิบเจ็ด องศาเซลเซียส C กองไฟเรียบ auxiliary หกสิบสี่ องศาเซลเซียส ถอดหม้อแปลงออกมาดู ข้างใต้ก็ไม่ได้เขียนอะไร หม้อแปลงตัวนี้เป็นแบบความปลอดภัยสูง ขดฝั่งไฟบ้านก็ยังมีอยู่สองขดก็คือ หนึ่ง ขด primary สอง ขด auxiliary ส่วนฝั่งผู้ใช้งานก็จะมีอยู่หนึ่งขดก็คือขด secondary ขาดซะแล้ว หนึ่งรอบ สองรอบ ขาดอีกแล้ว สามรอบ ตรงแกนกลางดูเหมือนว่าจะมีร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หนึ่ง สอง ขาดอีกแล้ว พอสองรอบแล้วก็จะมาเจอขดลวด ขดนี้เป็นขด primary ผมก็จะตัดออกก่อน หนึ่ง เท่ากับสามรอบ หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ขด primary ครึ่งแรก ยี่สิบหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สองรอบ ต่อไปขด auxiliary จะมีอยู่สองเส้นขนานกัน เส้นหนึ่งมันตัดตรงนี้ยากก็เลยไปตัดตรงนี้ หนึ่ง สอง สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสองรอบ ที่ปลายสายจะเป็นสองเส้นรวมกัน แสดงว่าสองเส้นที่หมุนตะกี้นี้เป็นเสาอากาศ ไม่ใช่ขด auxiliary เสาอากาศต่ออยู่ที่ขาต่อลงกราว หนึ่ง สองรอบ ขดผู้ใช้งานมีจำนวนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น และปลายตรงนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้น แบบนี้เป็นหม้อแปลงแบบความปลอดภัยสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรอบ ขดผู้ใช้งานหกรอบ หนึ่ง สอง สองรอบ ต่อไปขา auxiliary ที่ต่อลงกราว ก็จะมีสองเส้น เส้นหนึ่งเป็นขด auxiliary และอีกเส้นหนึ่งก็เป็นเสาอากาศ หนึ่ง สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดรอบ สองเส้นต่อเข้าที่ขาที่สร้างไฟบวก อ่ะขาดละ แสดงว่าสองเส้นที่ขนานกันนี้เป็นเส้นลวดของขด auxiliary หนึ่ง สองรอบ ขด primary ครึ่งหลัง หนึ่ง สอง ห้าห้า ห้าหก ขด primary ครึ่งหลัง ห้าสิบเจ็ดรอบ ขด primary ศูนย์จุดสองสอง มิล ขด auxiliary สองเส้นต่อขนานกัน เส้นละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิล ขดเสาอากาศสองเส้นขนานกัน มาบรรจบรวมกันที่แบบนี้ สองจุดนี้ก็คือปลายของเสาอากาศ และสองจุดนี้ก็คือขาของเสาอากาศ ซึ่งขานี้จะไม่ได้เข้าในวงจร น่าจะเอาไปแตะอยู่ที่โครงหม้อแปลง และขาที่แตะอยู่กับโครงมอเตอร์ ก็ไม่ได้แตะถูกขา auxiliary ทั้งสองขา และขด primary ทั้งสองขา ขดเสาอากาศสองเส้นขนานกัน เส้นละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิล ขดผู้ใช้งานตรงนี้จะมีปลอกอีกหนึ่งชั้น เส้นผ่าศูนย์กลางขดผู้ใช้งานพร้อมฉนวน ศูนย์จุดแปดสี่ มิล วัดเฉพาะเส้นลวด ศูนย์จุดเจ็ดสาม มิล สีเหลืองคือสัญญาณ ซี ซี วัน สีฟ้าคือสัญญาณ ซี ซี ทู สีเหลืองนี้คือสัญญาณที่วัดจากขาแอนโนดของออปโต ผมจะถามว่าชาร์จอะไรได้บ้างดูว่าจะตอบว่าอย่างไร ผมก็จะทำการขยายสัญญาณ สังเกตสัญญาณจะเป็นยอดแหลมๆ ตามความจริงน่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม น่าจะจับสัญญาณไม่ทัน ตอนนี้ที่ ห้าร้อย microsec ที่ สอง microsec ผมจะจับสัญญาณที่ หนึ่ง sec ทำการขอไฟใหม่ ขยายสัญญาณดู ตรงนี้น่าจะเป็นสัญญาณ Start Stop สัญญาณน่าจะจับไม่ทันครับ หัวชาร์จนี้ชาร์จเร็วแบบ พี ดี ได้เท่านั้น การขอไฟก็จะเป็นการขอแบบก้าวกระโดด ตอนนี้ ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ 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 ห้า โวลต์ สีเหลืองตัวนี้เป็นสัญญาณของ feedback ที่มาจากขา collector ของ Opto โดยตรง ส่วนสีฟ้านี้เป็นสัญญาณของขา สี่ แซด ซี ดี ส่วนเหลืองนี้เป็นสัญญาณของขด Auxiliary ตอนนี้เป็น ห้า โวลต์ไม่มีโหลด เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ห้า เก้า สิบสอง ตอนนี้ผมได้ต่อโหลดเข้าไปที่ หนึ่ง แอมป์ สัญญาณก็จะเปลี่ยนไปที่ ห้า โวลต์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ห้า เก้า สิบสอง ผมจะทำสัญญาณให้มันชัดขึ้น ห้า หยุดสัญญาณดู ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ เก้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ เก้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ผมจะถามว่าชาร์จอะไรได้บ้าง ในขณะที่โหลดยังอยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ สังเกตไฟช่วงแรกที่ถาม สังเกตว่าจะมีการขยับขยับอยู่ที่เส้นสีเหลือง feedback ที่ขา collector ของ Opto ผมปรับฮอมาที่ หนึ่ง sec ลองขออีกครั้ง สังเกตที่ขา สาม feedback จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ขยายสัญญาณดูหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือการตอบสนอง น่าจะเป็นการถาม Switching Chip ว่าทำงานได้หรือไม่หลังปรับจาก ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ เป็น เก้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ที่ ยี่สิบ microsec ที่ ห้า microsec ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้อยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ผมจะปลดโหลดออก เป็น ห้า โวลต์ ศูนย์ แอมป์ จากนั้นจะทำการถามว่าชาร์จอะไรได้บ้างสัญญาณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ปรับฐานเวลาไปที่ หนึ่ง วินาที จากนั้นลองถามใหม่ อ๋อ ไม่มีการสื่อสารนะจากนั้นทำการถามใหม่ ใช้สัญญาณดู จับสัญญาณใหม่ที่หนึ่งแอมป์ อ่ะที่หนึ่งแอมป์มัน มีสัญญาณบอก ที่โหลดห้าโวลต์หนึ่งแอมป์จะเห็นสัญญาณแต่ถ้าปลดโหลดออกจะไม่เห็นสัญญาณ สังเกตสัญญาณจะมาสองครั้ง การตอบสนองก็ น่าจะเป็นสองครั้งเช่นกัน การถามตรงนี้ก็จะตอบมาสองครั้งเช่นกัน
Fusible จำกัดกระแส เอ็น ที ซี ป้องกันแรงดันไฟกระโชก Primary Smoothing Capacitor มี สอง ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ หนึ่ง ค่า สิบ ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์ ตัวที่ สอง ยี่สิบสอง ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์ สองตัวนี้จะต่อขนานกัน โดยมี L คั่นระหว่างขั้วบวกกับขั้วบวก ทั้งสองตัวทนอุณหภูมิสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด ห้าสิบ โวลต์ Auxiliary Diode เบอร์ เอฟ เจ็ด Snubber Diode เบอร์ เอ เจ็ด Switching Chip โอ บี น่าจะหมายถึง On Bright Snubber Diode เบอร์ เอ เจ็ด Snubber Capacitor หนึ่ง นาโนฟาราด Snubber Capacitor ค่า สิบ ปิโกฟาราด Current Sensing Resistor หรือ Shutdown Resistor สองตัวต่อขนานกัน Start Up Resistor ค่า สอง เมกะโอห์ม สองตัวต่ออนุกรมกัน Voltage Sensing Resistor Capacitor Chip ค่า หนึ่ง นาโนฟาราด Zener Diode C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ใช้แบบความปลอดภัยสูง Opto เชื่อมโยงทางแสง Synchronous Rectifier Chip หนึ่ง ไมโครฟาราด หนึ่ง นาโนฟาราด Secondary Smoothing Capacitor R load และ R discharge ยู เอส บี Charging Controller ไอ ซี คุมไฟ สี่สามหนึ่ง MOSFET หนึ่งร้อย นาโนฟาราด หนึ่ง ไมโครฟาราด MOSFET หนึ่ง ไมโครฟาราด บอร์ดด้านหน้า บอร์ดด้านหลังบน บอร์ดด้านหลังล่าง ยู เอส บี ซี ด้านบน ยู เอส บี ซี ด้านล่าง
สรุปข้อดีของหัวชาร์จรุ่นนี้คือ หนึ่ง น่าจะทำการชาร์จได้ตามที่ระบุ สอง น่าจะมีความทนทานสูง สาม ค่าไฟเรียบอยู่ในเกณฑ์เกือบดีมาก สี่ C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ใช้แบบความปลอดภัยสูง ห้า หม้อแปลงใช้แบบความปลอดภัยสูง ข้อเสียของหัวชาร์จรุ่นนี้คือ หนึ่ง ชาร์จเร็วได้เฉพาะ พี ดี เท่านั้น นอกนั้นจะชาร์จช้าทันที สุดท้ายนี้หัวชาร์จรุ่นนี้ผมแนะนำครับ เพราะมีความเสี่ยงอันตรายต่ำ
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟสองเส้น ทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ